สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะสำหรับวันนี้ทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นเดินล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ แนวทางในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะท่านผู้ชม จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นเดินล่างของเรานะคะสำหรับสูตรคำนวณในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินล่างของเราในวันนี้ขอแนะนำสูตรคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ เอาหลักพันนะคะบวกหลักสิบขั้นที่สี่บวกหลักหน่วยขั้นที่สี่นะคะบวกสองบวกสามนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มการคำนวณด้วยกันนะคะ หลักพันนะคะเลขหก หกบวกสี่นะคะได้สิบ สิบบวกห้า สิบห้า สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะ ห้าบวกสองนะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกสามนะคะได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสี่ศูนย์ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขห้าเลขเจ็ดและเลขศูนย์ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะสี่ศูนย์เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้ ขออภัยนะคะก็เข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมเลขศูนย์ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกสี่ศูนย์ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักพันนะคะเลขหก หกบวกหกนะคะสิบสอง สิบสองบวกสอง สิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกสองนะคะได้หก หกบวกสามนะคะได้เก้าสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสี่หก สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่เลขหกและเลขเก้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะสี่หกเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้นะคะเลขเด่นการคำนวณสามตัวเลขนะคะเข้ามาตรงๆนะคะสำหรับรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ เลขเด่นเลขสี่ในการคำนวณนะคะเลขเด่นเลขหกในการคำนวณนะคะก็เข้ามาเต็มๆนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกสี่หกนะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักพันนะคะเลขสอง สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกห้า สิบสอง สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะ สองบวกสองนะคะได้สี่ สี่บวกสามนะคะได้เจ็ดสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกแปดสี่ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองเลขสี่และเลขเจ็ดผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะแปดสี่เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างรางวัลเลขท้ายสองตัวออกแปดสี่ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักพันนะคะเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสี่นะคะได้เจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสองนะคะได้เก้า เก้าบวกสามนะคะได้สิบสองสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเจ็ดศูนย์ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเจ็ดเลขเก้าและเลขสองผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะเจ็ดศูนย์เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่าง รางวัลเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดศูนย์นะคะ จากสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักพันเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สอง สองบวกเจ็ดนะคะได้เก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกสองนะคะได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสามนะคะได้สี่ สำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกหนึ่งเก้า สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าเลขหนึ่งและเลขสี่ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งเก้าเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้สามตัวเลขนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นของเรานะคะเลขเก้าและเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสามตัวเลขเข้าสองตัวเลขนะคะเข้ามาตรงๆนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวออกหนึ่งเก้านะคะ หนึ่งเก้านี้นะคะท่านผู้ชมคืองวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมานะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวออกหนึ่งเก้านะคะหนึ่งเก้านะคะ สำหรับการคำนวณเลขเด่นของเรานะคะเดินล่างนะคะสามตัวเลขเด่นนะคะก็เข้าสองตัวเลขเข้ามาตรงๆนะคะสำหรับแนวทางเดินล่างของเรานะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นเดินล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักพันนะคะท่านผู้ชมเลขสาม สามบวกสองนะคะได้ห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หกได้เลขเด่นหกนะคะ หกบวกสองนะคะได้แปด แปดบวกสามนะคะได้สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะเลขหกเลขแปดและเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างของเราในวันนี้การคำนวณสูตรในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขหกเลขแปดและเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ